มาเรียน thermodynamics กัน ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาลองคำนวณคุณสมบัติของของผสมของเหลวไอกันต่อนะครับ แต่ว่าในคราวนี้เนี่ยความพิเศษก็คือว่าเราจะใช้ความรู้จากการประมาณค่าในตารางมาใช้ในการคำนวณ เพราะว่าข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้คราวนี้เนี่ยตกไม่ตรงพละไม่ตรงตามตารางพอดีนะครับ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดกันนะครับ ในตัวอย่างนี้กำหนดให้แอมโมเนียมีอุณหภูมิ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ตรงนี้ก็แปลว่าบอกอุณหภูมิตัว T มาให้นะครับ แล้วก็บอกมาให้อีกว่ามีมวลอยู่ สิบ กิโลกรัมนะครับ อันนี้บอกมวล M มาให้นะครับ มีปริมาตร หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร บอกตัว V ใหญ่มาให้แล้ว ให้หาพลังงานภายในจำเพาะ U เล็กนะครับ แล้วก็พลังงานภายในเฉยๆ หรือบางทีเรียกว่าพลังงานภายในรวมนะครับ ตัวย่อคือ U ใหญ่ ในตัวอย่างนี้เนี่ยก็เป็นโจทย์เรื่องการคำนวณหาคุณสมบัติของสารเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือ จะต้องทำการตรวจสอบดูก่อนว่าตัวสารที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยมันมีสถานะเป็นอะไร ซึ่งจำไว้นะครับทุกครั้งที่จะต้องเช็คก็คือเราต้องใช้ตารางอิ่มตัว ในครั้งนี้โจทย์บอกว่าเป็นแอมโมเนียนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ตารางแอมโมเนียอิ่มตัวนะครับ จะรู้ได้ยังไง เดี๋ยวลองดูตารางกันนะครับ นักเรียนดูที่หัวตารางนะครับ ก็จะเห็นว่าหัวตารางจะเขียนว่า saturated ammonia นะครับ ถ้าเขียนไว้อย่างนี้ก็แปลว่าตารางที่ถืออยู่นี้เนี่ยเป็นตารางอิ่มตัวพอดี แน่ๆ ไม่ผิดแน่ๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูค่าอุณหภูมิที่โจทย์กำหนดนะครับ อุณหภูมิกำหนดให้มีค่า สิบสาม องศาเซลเซียส ปรากฏว่าเมื่อดูในตารางแล้วนะครับ ลองดูตารางด้วยกันนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวตารางนี้เนี่ยมันมีอุณหภูมิ สิบสอง แล้วก็มา สิบสี่ องศาเซลเซียสเลยไม่มี สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แปลว่ามันตกตารางไงครับ พอมันตกตารางเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใช้เทคนิคการประมาณค่าหรือว่าการ interpolate เนี่ยเข้ามาช่วยนะครับ คราวนี้ต้องทำยังไงบ้าง ขั้นแรกเราก็ต้องจดคุณสมบัติก่อนนะครับ มี สิบสอง กับ สิบสี่ องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นก็จดลงไปในก่อนจดนะครับ ตอนนี้ก็ตารางใครตารางมันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก็จดของอาจารย์ลงตารางไปนะครับ เราก็จดข้อมูลคณิตาไม่ค่อยดีนะครับ แอบจดมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอใช้จดโพยตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ <coughs> อุณหภูมิ สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ เราพบว่า วี เอฟ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหกศูนย์แปด นะครับ วี เอฟ จี มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าศูนย์แปดหก นะครับ วี จี นะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า สองสี่เจ็ด นะครับ ตัว เอช เอฟ มีค่าเท่ากับ สองสามหก จุด สามแปด เอช เอฟ จี มีค่าเท่ากับ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด จุดสี่หก และตัวความดันนะครับ จริงๆตัวนี้นี่อยู่ข้างๆอุณหภูมิเลย แต่ว่า เอามาจดไว้ข้างหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ หก ห้า แปด จุด สี่แปด กรณีของความดันเนี่ยผมจด หน่วยไว้ด้วยนะครับ หน่วยเป็น เค พี เอ จะได้เตือนความจำเรานะครับ ว่าความดันมีหน่วยเป็นกิโลปาสคาลสำหรับตารางนี้นะครับ ต่อมาเราก็มาจดที่อุณหภูมิ สิบสี่ องศาเซลเซียสบ้าง นะครับ เพราะว่า สิบสาม มันไม่มี มันมี สิบสี่ ก็จดไป เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าอุณหภูมิที่เราเลือกจดมาเนี่ย สิบสาม มันจะมาอยู่ตรงกลางพอดี อีก สิบสอง กับ สิบสี่ มันจะตกคล่อมคุม สิบสาม ไว้พอดีนะครับ เวลาเลือกค่าในตารางก็เลือกมาอย่างนี้นะครับ เราก็มาดูนะครับ ตัวที่ สิบสี่ องศาเซลเซียสเนี่ย วี เอฟ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งห้า นะครับ วี เอฟ จี มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด แปดเจ็ดแปด นะครับ วี จี มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด หนึ่งแปดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ และตัว เอช เอฟ นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองสี่ห้าจุด แปดหนึ่ง เอช เอฟ จี มีค่าเท่ากับ หนึ่งสองศูนย์เก้า จุดเจ็ดสอง และความดันนะครับ ตัว P มีค่าเท่ากับ เจ็ดศูนย์สี่ จุดสี่สาม นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นค่าที่ได้มาจากการเปิดตาราง แอมโมเนียอิ่มตัวหรือว่า saturated ammonia นะครับ คราวนี้เรามาดูตามข้อมูลโจทย์ของเรานะครับ ข้อมูลโจทย์ของเราเนี่ยแอมโมเนียตามโจทย์กำหนดมีปริมาตรจำเพาะเท่าไหร่ นะครับ เราก็พบว่า V แอมโมเนียนะครับ อันนี้ตามโจทย์นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ V ใหญ่หารด้วยมวล อันนี้เป็นการคำนวณพื้นฐานนะครับ สมบัติ intensive สมบัติ extensive นะครับ ก็แทนลงไปนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง หารด้วย สิบ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัม เอาละนะครับ เราได้ปริมาตรจำเพาะของแอมโมเนียตามโจทย์แล้วนะครับ ดูหยาบๆไปทั้ง สิบสอง ทั้ง สิบสี่ เนี่ยก็จะเห็นว่า วี จี มันมีค่า ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ศูนย์จุดหนึ่งแปด โอ้ มันมากกว่าตัว V แอมโมเนียของเราแน่ๆ ดูคู่นี้นะครับ เห็นไหมครับ มากกว่าแอมโมเนียแน่ๆ แอมโมเนียของเรามีแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง แต่แอมโมเนียของเราเนี่ยก็มากกว่า วี เอฟ ของทั้งคู่แน่ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกได้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นของผสมนะครับ เป็นของผสม เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรารู้ว่า เพราะนะครับ เพราะ วี เอฟ มันน้อยกว่า V ของเราครับ แล้ว V ของเรามันก็น้อยกว่า วี จี นั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีค่าจริงๆมาให้ดูตอนนี้แต่เราดูช่วงของ วี เอฟ แล้วก็ วี จี เราก็พอจะบอกได้แล้วเห็นไหมครับว่า มันเป็นอย่างที่เราดูกัน เพราะฉะนั้นเราก็คร่าวๆรู้แล้วว่ามันเป็นของผสม พอมันเป็นของผสมแล้วอุณหภูมิมัน สิบสาม องศาเซลเซียสคือตกตารางใช่ไหมครับ พอมันตกตารางเนี่ยก็ต้องใช้วิธีการ interpolate นะครับ เอ่อ เวลาเราจะ interpolate เนี่ยเราก็เขียนตาราง interpolate ขึ้นมานะครับ คราวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เนื่องจากว่าอาจารย์เขียนค่อนข้างจะเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นก็จะขออนุญาต ทำการ interpolate โดยการตีตาราง คล่อมตรงนี้ไปเลยนะครับ เราก็เริ่มใส่ตารางเข้าไปครับ คู่แรกก็คือการ interpolate ระหว่าง ตัว T กับ วี เอฟ เพราะอยากจะรู้ว่าที่ สิบสาม องศาเซลเซียสเนี่ยตามที่โจทย์กำหนดเนี่ยนะครับ วี เอฟ มันเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เขียน วี เอฟ แล้วก็เขียนเป็น สิบสาม องศาเซลเซียสไว้แล้วกันนะครับ จะได้รู้ ว่าเป็น วี เอฟ ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นคู่ interpolate คู่ที่หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราก็ลองมาเขียนสูตร interpolate มันดูกันเลยก็แล้วกันนะครับ เราก็จะได้หน้าตาของ สูตร interpolate ตัวนี้เป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น เหมือนเดิมใช่ไหมครับ อันนี้เป็นคู่ใกล้ อันนี้เป็นคู่ไกล อันนี้ก็คู่ใกล้ อันนี้ก็ คู่ไกลนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น วี เอฟ ที่ สิบสาม องศาเซลเซียส ลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหกศูนย์แปด อันนี้คือคู่ใกล้ลบกันใช่ไหมครับ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งห้า อันนี้ตัวล่างนะครับ ลบด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหกศูนย์แปด นั้นจะเห็นว่าบรรทัดล่างตรงนี้นะครับ เป็นคู่ไกลเห็นไหมครับ ใส่วงเล็บให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับด้านนี้เหมือนกันนะครับ คู่ใกล้ลบคู่ไกลก็เป็น สิบสาม ลบ สิบสอง ส่วนด้วย สิบสี่ ลบด้วย สิบสอง นะครับ กดเครื่องคิดเลขครับ กดเครื่องคิดเลขเราก็จะได้ออกมาเป็นว่า วี เอฟ ของเรานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ลองกดดูครับ เดี๋ยวรอ กดแล้วนะครับ ก็จะได้ วี เอฟ ออกมามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งห้า โอ้เห็นตัวเลขแล้วปวดหัวเลยนะครับ มัน ทศนิยมจะเยอะไปไหนเนี่ยนะครับ แต่ว่าก็ต้องก็ต้องทำ ก็ต้องทำยิ่ง ตัวเลขมันไปโผล่ที่ทศนิยมหลักไกลๆเนี่ยยังไงก็ต้องยอมยอมจดรายละเอียดให้มันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้ วี เอฟ มาเรียบร้อยแล้ว นะครับ เสร็จแล้วเราก็ interpolate ต่อครับ interpolate คู่ต่อไปก็จะเป็นคู่นี้ นะครับ อันนี้คู่คู่นี้ที่ว่าคือคู่ไหน เดี๋ยวจะเริ่มลองลบดูนะครับ คู่ที่จะต้อง interpolate ต่อไปคือคู่นี้ครับ ก็คือคู่ของอุณหภูมิกับ วี เอฟ จี นะครับ เราก็ใส่ไปตัวที่เราต้องการจะหาก็คือ วี เอฟ จี ที่อุณหภูมิ สิบสาม องศาเซลเซียส นะครับ โดยหลักการเดียวกันนะครับ คู่ใกล้ก็จะเป็นอันนี้ นี่จะเป็นคู่ใกล้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคู่ไกลอันนี้นะครับ อันนี้เหมือนเดิม คู่ใกล้คู่ไกลเหมือนเดิมนะครับ เรายังใช้ตัวอุณหภูมิเป็นตัวตัวเทียบเหมือนเดิมนะครับ ก็ลองแทนค่าดูคู่ใกล้คู่ไกลนะครับ ก็จะเขียนได้ดังนี้ เดี๋ยวลบอันนี้ก่อนนะครับ ส่วนคำตอบ วี เอฟ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวต้องใช้นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น วี เอฟ จี ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ตัวนี้ลบด้วย ศูนย์จุดหนึ่งเก้าศูนย์แปดหก คู่นี้ลบกันก็รู้แล้วมันคือคู่ใกล้นะครับ หารด้วยคู่ไกลนะครับก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดแปด ลบด้วย ศูนย์จุดหนึ่งเก้าศูนย์แปดหก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่ไกลนะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับด้านนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะกลายเป็น สิบสาม ลบ สิบสอง หารด้วย สิบสี่ ลบด้วย สิบสอง อันนี้กดเครื่องคิดเลขเอานะครับ กดเครื่องคิดเลขดู เราก็จะได้ออกมาว่าตัว วี เอฟ จี เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ คราวนี้ทำไมอาจารย์ใจร้ายจังไม่ยอมหยุดให้กดเครื่องคิดเลข ก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่านี่เราสอนบนวิดีโอนี่ครับ เพราะฉะนั้นเราก็นักเรียนก็หยุดวิดีโอเอาเองก็แล้วกันนะครับ ก็จะได้ออกมาว่า วี เอฟ จี ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสี่แปดสอง เมตรกำลังสามต่อกิโลกรัม อย่าลืมเขียนหน่วยให้เป็นนิสัยนะครับ เอาละ ตอนนี้ก็ได้ วี เอฟ จี มาเรียบร้อยแล้วนะครับ interpolate มาได้ สอง ค่าแล้วนะครับ ต่อไป
ทางตัววี จี ตัวนี้เนี่ยมันมันไม่ได้ใช้ในการคำนวณนะครับ เพราะว่าในสูตรเนี่ยเราเรามันมี วี เอฟ จี อยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้ วี จี อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้อง interpolate ไปนะครับ มันเสียเวลาเปล่าๆ เพราะฉะนั้นก็จะข้ามไปเลยนะครับ ตารางต่อไปที่ต้อง interpolate ก็คือไอ้ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เดี๋ยวลบตัวนี้ออกไปเลยนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ ก็จะเห็นว่าที่ สิบสอง เอช เอฟ เป็นเท่านี้ สิบสี่ เป็นเท่านี้ สิบสาม เป็นเท่าไหร่ เราก็ต้องการจะหาตัวนี้ เอช เอฟ ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ พอจะมีที่โล่งให้เขียนเขียนสบายๆแล้วนะครับ เราก็จะแทนค่าลงไปโดยสูตร interpolate เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ นี่คู่ใกล้ และนี่ก็คือคู่ไกลนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น H ที่ สิบสาม องศา C นะครับตัวทีเป็น เอช เอฟ ด้วยนะครับ เอช เอฟ ที่ สิบสาม องศา C ลบด้วย สอง สาม หกจุดสามแปด นะครับ ส่วนด้วย สอง สี่ ห้าจุดแปดหนึ่ง ลบ สอง สาม หกจุดสามแปด อันนี้เป็นคู่ไกลเห็นไหมครับ ข้างบนเป็นคู่ใกล้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับฝั่งนี้เหมือนเดิม นะครับ ก็จะเป็น สิบสาม ลบ สิบสอง ส่วนด้วย สิบสี่ ลบด้วย สิบสอง นะครับ เอาละจงหยุดแล้วกดเครื่องคิดเลขเดี๋ยวนี้ เราก็จะพบว่าไอตัว เอช เอฟ ของเรานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองสี่หนึ่งจุดศูนย์เก้าห้า กิโลจูล ต่อกิโลกรัม อย่าลืมเขียนหน่วยให้เป็นนิสัยนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราได้ เอช เอฟ ที่ สิบสาม องศามาเรียบร้อยแล้ว เวรกรรมของเราก็ยังไม่จบครับ เพราะว่า เรายังต้องใช้ เอช เอฟ จี ด้วยนะครับ งั้นการ interpolate ก็ยังคงทำต่อไปที่ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอาจารย์จะลบตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ได้ไม่ต้องหลงนะครับ ตอนนี้ตาราง interpolate ของเราก็จะกลายเป็นอันนี้กับ กับอันนี้ นะครับ อันนี้เราก็จะเขียนเป็น เอช เอฟ จี ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสเหมือนกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคู่ใกล้และอันนี้ก็จะเป็น คู่ไกล เพราะฉะนั้นเราจะได้ออกมาว่า เอช เอฟ จี ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ลบด้วย หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด จุดสี่หก นะครับ คู่ใกล้ หารด้วยคู่ไกลคือ หนึ่งสองศูนย์เก้าจุดเจ็ดสอง ลบด้วย หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดจุดสี่หก ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบสาม ลบ สิบสอง หารด้วย สิบสี่ ลบด้วย สิบสอง นะครับ เหมือนเดิมครับ หยุดวิดีโอแล้วก็กดเครื่องคิดเลขซะ นะครับ เราก็จะได้ออกมาว่า เอช เอฟ จี ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ ก็จะได้ออกมามีค่าเท่ากับ หนึ่งสองหนึ่งสามจุด ห้าเก้า หน่วยเป็นกิโลจูลต่อ ต่อกิโลกรัม นะครับ เอาละ ตอนนี้เราได้ เอช เอฟ จี มาเรียบร้อยแล้ว ตัวสุดท้ายครับ ต้อง interpolate ความดันด้วย นะครับ เอ๊ะ แล้วทำไมต้อง interpolate ความดันด้วยล่ะอาจารย์ ทำไมต้องไปหาตัว H ด้วย นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะ เฉลยให้ดูตอนสุดท้ายในภาพรวมว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมก่อน ก็ความดันตรงนี้นะครับ ความดันที่สอดคล้องกับที่ สิบสาม องศาเซลเซียส ก็เหมือนเดิม นี่เป็นคู่ใกล้ และนี่คือคู่ไกลนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็น P ลบด้วย หก ห้า แปด จุดสี่แปด หารด้วย เจ็ดศูนย์สี่จุดสี่สาม ลบด้วย หก ห้ ห้าแปด จุดสี่แปด นะครับ เหมือนเดิมครับก็คือคู่ใกล้หารด้วยคู่ไกล ส่วนผมกับคุณเป็นคู่กรรมครับ ต้องมาลงเรียนด้วยกันนะครับอ้าวเรามาดูต่อนะครับ ฝั่งนี้เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น สิบสาม ลบด้วย สิบสอง หารด้วย สิบสี่ ส่วนด้วย สิบสอง เหมือนกันนะครับ ก็จะได้เป็นชุดนี้ขึ้นมา กดเครื่องคิดเลขครับ ก็จะได้ออกมาว่าความดันตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ หกร้อยแปดสิบเอ็ด จุดสี่ห้าห้า เค พี เอ นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ interpolate ได้ครบหมดแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเลขทั้งหมดที่คำนวณได้เมื่อสักครู่นี้เนี่ย มันก็จะปรากฏอยู่ในตารางนะครับ นั้นก็อาจารย์ก็ลองเขียนค่าทั้งหมดนะครับ ที่มีอยู่ นะครับ ลองเขียนใหม่นะครับ ตอนนี้เรา interpolate เสร็จแล้ว เราก็ได้ ได้ค่า ที่อุณหภูมิ สิบสาม องศาเซลเซียสแล้วนะครับงั้นก็เอามาเขียนเป็นแถวใหม่ เวลานักเรียนทำแบบฝึกหัดตัวเองนี่ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ พอดีกระดานมันเล็ก ก็เลยต้องเขียนให้นักเรียนดูหน่อย นะครับ ตัวนี้เป็นอย่างนี้นะครับ วี เอฟ ที่ สิบสาม องศาเซลเซียสหาไว้แล้วนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งห้า โอ้โห ทศนิยมเพียบ นะครับ ตัวต่อไปคือ วี เอฟ จี นะครับ วี เอฟ จี ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสี่แปดสอง นะครับ ส่วน วี จี ไม่ใช้ข้ามไปนะครับ ก็มาใช้ เอช เอฟ ต่อ นะครับ เอช เอฟ ก็จะมีค่าเท่ากับ สองสี่หนึ่ง จุดศูนย์เก้าห้า นะครับ เอช เอฟ จี นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งสองหนึ่งสาม จุดห้าเก้า หนึ่งสองหนึ่งสามจุดห้าเก้า นะครับ และตัวสุดท้ายคือความดันนะครับ โน้ตไว้หน่อยว่าเป็น เค พี เอ เดี๋ยวจะรู้ว่าโน้ตไว้ทำไมนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ออกมาเป็น หกแปดหนึ่ง จุดสี่ห้าห้า อันนี้ค่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นค่าที่นักเรียน interpolate มาเมื่อสักครู่ นะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่า โอ้โห มัน <laughs> ช่าง interpolate เยอะแยะเหลือเกิน จะเยอะไปไหน ก็ถ้าเป็น ของผสมเนี่ย ถ้าตกตาราง interpolate เมื่อไหร่นี่รับกรรมแน่นอนครับ เพราะว่าต้องคำนวณเยอะมากนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ พอเราได้อย่างนี้แล้ว แล้วเรามาหาอะไรครับ ทำไมเราต้องมาหาตัว H ทำไมเราต้องมาหาตัว P นะครับ ทำไมเราต้องมาหาตัว V ก็เพราะว่าอย่างนี้ครับ เพราะว่าถ้านักเรียนกลับมาดูในตารางแอมโมเนียอิ่มตัวนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่า ข้อมูลที่นักเรียนมีอยู่ในตารางเนี่ย นะครับ มันจะมีอุณหภูมิ ความดัน
วี เอฟ ก็คือปริมาตรจำเพาะใช่ไหมครับ วี จี ด้วยปริมาตรจำเพาะนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาเป็น enthalpy นะครับ ของของของเหลวด้วยแล้วก็ของ ไอ นะครับ เสร็จแล้วก็จะไปเป็น entropy ของของเหลว แล้วก็ entropy ของ ไอ จะเห็นว่า มันไม่มีค่าพลังงานภายในไงครับ พอไม่มีค่าพลังงานภายใน แต่ว่าโจทย์ของเราเนี่ยให้หาค่าพลังงานภายใน นี่แหละครับ ความซวยเลยมา เพราะอะไรครับ เพราะมันก็เลยต้องใช้ความสัมพันธ์ ที่เราเคยเรียนไว้ในบท ตั้งแต่บทก่อนหน้านี้นะครับ เราได้ออกมาว่า ตัว enthalpy เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับ พลังงานภายใน ดังนี้ก็คือ H เล็ก enthalpy นะครับ เท่ากับ U บวกด้วย พี วี เห็นไหมครับ เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เราก็เลย ได้ว่าเฮ้ยตัว U เล็ก หรือว่าพลังงานภายในที่เราต้องการเนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับ H ลบด้วย พี วี เล็กนั่นเอง นะครับ แล้วก็เนี่ยสูตรเนี่ยก็คือสูตรที่เราจะเอามาใช้ในการหาพลังงานภายในจำเพาะตัวนี้ของเรานะครับ H ตัวนี้ก็เลยต้องหาไงครับ เพราะว่ามันมีแค่นี้ในตารางนะครับ ส่วนตัว P ต้องเอามาคูณเลยต้องทำไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก่อนจะไปลงการคำนวณต่อเดี๋ยวย้ำเรื่องหน่วยนิดนึงนะครับ ในตารางเทอร์โมเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่าตัว U ตัวนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูในตารางอีกทีก็ได้ เราจะเห็นว่าในตารางเทอร์โมเนี่ยนะครับ ตัว H ตัวนี้ มีหน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมเห็นไหมครับ ส่วนตัว V ตัวนี้เรียนแล้วนะครับ มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัม นะครับ ตัว P ตัวนี้ตัว pressure จดไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้เป็น กิโลปาสคาล นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูเรามาดูหน่วยกันนะครับ เราก็จะเห็นว่า ตัวนี้มีหน่วยเป็น กิโลจูลต่อกิโลกรัม เพราะฉะนั้นที่เรา interpolate มา ก็มีหน่วยนี้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวความดันนะครับ ความดัน มีหน่วยเป็นกิโล กิโลปาสคาล ปริมาตรจำเพาะมีหน่วยเป็น ลูกบาศก์เมตรต่อ กิโลกรัม นะครับ เราเอาปาสคาลกับลูกบาศก์เมตรมาดูด้วยกันต่อนะครับ ปาสคาลเนี่ย มันมีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตร ถูกไหมครับสองตัวนี้เนี่ยมันคือตัวเดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเขียนปาสคาลเป็นนิวตันต่อตารางเมตรได้นะครับ คูณด้วยเมตรกำลังสามก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้มาดู นะครับ ก็จะเห็นว่า ไอ้ตัวนี้ ตัดการเชี้ยเชี้ยก็จะเหลือเป็นนิวตันเมตร ซึ่งหน่วยนิวตันเมตรตัวนี้เนี่ยมันก็คือหน่วยของ ของจูลนั่นเอง
อย่าเขียนตรงนี้เดี๋ยวจะงงนะครับ ก็เอาตรงนี้ นิวตันเมตรเนี่ยมันเป็นหน่วยของ ของจูลนั่นเอง เพราะฉะนั้นไอตัว ปาสคาลคูณกับเมตรกำลังสามเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับ ก้อนนี้เนี่ย มันก็คือจูลนั่นเอง นะครับพอมี K เข้าไปก็กลายเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมซึ่งเป็นหน่วยเดียวกันเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตอนแทนค่าใน ในสมการนี้เนี่ย ตัวความดันตรงนี้ต้องแทนค่าเป็น กิโลปาสคาลนะครับคำตอบมันถึงจะได้ถูกต้องอันนี้ก็เป็นจุดเน้นอันนึงในรายวิชานี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็คำนวณผิดกันบ่อย เอาละครับตอนนี้รู้แล้วว่าทำไมถึงจะต้องไป interpolate หาค่าพวกนี้นะครับเราก็มาทำงานกันต่อนะครับ โจทย์บอกมาให้เป็นแบบนี้นะครับเรารู้แล้วว่าเป็นของผสมเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต้องหาค่าคุณภาพ ไอ ก่อนนะครับ เราใช้ความสัมพันธ์นี้ครับเรารู้ข้อมูลที่โจทย์ให้มาก็คือตัว V นะครับ V เท่ากับ ตอนต้นต้นข้อเขียนเป็น V แอมโมเนียเอาเอาไว้เหมือนเดิม V แอมโมเนียก็จะมีค่าเท่ากับ วี เอฟ บวกด้วย x วี เอฟ จี นะครับคราวนี้เรามี วี เอฟ ที่ สิบสาม องศาแล้วเพราะเรา interpolate ประมาณค่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับก็แทนค่าไป ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งห้า นะครับบวกด้วย x วี เอฟ จี ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งแปดสี่แปดสอง นะครับส่วน V แอมโมเนียคำนวณไว้ตั้งแต่ตอนต้นข้อแล้วก็คือมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นแก้สมการมาเราก็จะได้ตัว x ออกมานะครับมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้าสามสองสาม นะครับถ้านักเรียนจดไม่ทันนะครับก็หยุดวิดีโอเป็นพักๆแล้วก็จดตัวอย่างไปนะครับอย่านั่งดูเพลินๆเพราะนั่งดูเพลินๆมันก็จะเพลินพอเพลินมันก็จะ นั่นแหละครับหลับนะครับยิ่งวิดีโอแบบนี้เนี่ยวิชาการอย่างนี้นี่น่าเบื่องั้นก็จดตามไปด้วยจะได้ไม่ง่วงนะครับเสร็จแล้วก็จะได้ดู lecture ตามไปด้วยได้ด้วยนะครับเอาละเรามาดูกันต่อนะครับ ตอนนี้เราได้ตัว x มาเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถจะหาตัว h ได้นะครับ h ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ เอช เอฟ บวกด้วย x เอช เอฟ จี นะครับเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่ามันลงไปนะครับ เวลาเราแทนค่าเราแทนยังไงล่ะครับ ตัว h คือตัวที่เราต้องการจะหายังไม่รู้ เอช เอฟ ตัวนี้มีค่าเท่ากับ สองสี่หนึ่งจุดศูนย์เก้าห้า บวกด้วย x ตะกี้หาไว้แล้วนะครับลบทิ้งไปแล้วด้วยตัว x ตัวนี้มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้าสามสองสาม นะครับส่วน เอช เอฟ จี นี่ไงครับอยู่ตรงนี้ตรงนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่งสองหนึ่งสามจุดห้าเก้า นะครับอันนี้ลบสูตรทิ้งไปเลยนะครับ เนี่ยเราได้หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นกดเครื่องคิดเลขเราก็จะได้ออกมาว่า ตัว h ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ แปด แปด เจ็ดจุดศูนย์เก้า กิโลจูลต่อกิโลกรัม นะครับเอาละตอนนี้เราก็ได้ ตัว h มาสมใจแล้วนะครับ อยากหา U เล็กใช่ไหมสบาย U เล็กก็เท่ากับ h ลบ พี วี แทนค่าเลยครับ h คือเท่าไหร่ก็คือ แปด แปด เจ็ดจุดศูนย์เก้า นะครับลบด้วย p ครับ ตอนนี้รู้แล้วต้องแทนเป็นกิโลปาสคาลนี้มาพอดีนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น หก แปด หนึ่ง จุดสี่ห้าห้า และตัว v ของเรา ไม่ใช่ v พวกนี้นะครับ เป็น v ที่โจทย์ให้ข้อมูลมาตั้งแต่ต้นแล้วก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง งั้นในการคำนวณทุกครั้งเนี่ยนักเรียนจะต้องรู้ว่า v เล็กคืออะไร วี เอฟ คืออะไร วี เอฟ จี คืออะไร นะครับ อย่าเมาหมัดนะครับ อย่าหลง นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้กดเครื่องคิดเลขต่อไป เราจะได้ว่าตัว u ของเราอ่าไม่ใช่อ่าถูกละตัว u ของเรานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ แปด หนึ่ง แปด จุดเก้าสี่ หน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัม และ U ใหญ่ของเราก็หาไม่ได้ยากแล้วนะครับ U ใหญ่เท่ากับ U เล็กคูณกับมวลใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับมวล สิบ กิโลกรัมนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ จุด เก้าสี่ หน่วยเป็นกิโลจูลเฉยๆนะครับ ถ้าเป็น U ใหญ่ เอาละครับ เราได้คำตอบ ที่ต้องการมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ เอ็น เอส มาให้เรียบร้อย เอาละ ตัวอย่างนี้ก็เป็นอันจบนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าการคำนวณโคตรเยอะเลย แต่การคำนวณมันไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ เป็นการคำนวณธรรมดาง่ายๆ แต่นักเรียนจะทำไม่ได้ ถ้าเกิดว่าไม่ยอมทำแบบฝึกหัดหรือทำซ้ำบ่อยๆนะครับ แล้วพอนักเรียนทำหัวข้อพวกนี้ไม่ได้ นักเรียนก็จะเริ่มเบื่อในการเรียนเทอร์โมไดนามิกของเรานะครับ แล้วจากคู่ใกล้และคู่ไกล มันจะกลายเป็นคู่กรรมระหว่างนักเรียนกับอาจารย์จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็พยายามจดนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจทำแบบฝึกหัดตามที่มอบไปแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ไปกินยาแก้ปวดหัวและเข้านอนนะครับ บ๊ายบาย